จริงๆอ่ะมันไม่ต้องบอกหรอกนะคะ คือหมายความว่ายังไงหนูจะบอกพ่อกับแม่หนูว่ายังไงหนูเป็นเกย์ครับเอ้ยผมเป็นเกย์ครับหรือว่าเราจะบอกเขาว่าแบบหนูเป็นตุ๊ดค่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดหนูเป็นตุ๊ดค่ะไม่ต้องบอกหรอกพ่อแม่เขารู้อยู่แล้ว <laughs> ถ้าจะมีปัญหาคือเป็นปัญหาว่าเขาแม่แบบจะดุว่าเราอย่าทำตัวและแต่มากเกินไปซึ่งมันก็เรื่องปกติมันไม่ใช่แค่แบบ ตุ๊ดหรือเกย์ที่แบบไม่ควรทำตัวและแต่เป็นเพศไหนนะเพราะเรายังเป็นวัยเรียนเราก็ไม่ควรที่จะแต่จนเกินงามถูกไหมลูกแต่ประเด็นก็คือ ถ้าเป็นวิธีของพี่ที่ทำให้พ่อแม่พี่เนี่ยไม่กล้าบ่นเรื่องนี้เยอะก็คือเราต้องทำหน้าที่อื่นๆในส่วนของเราให้เต็มที่เช่น เราเป็นเด็กนักเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีเราต้องเป็นเยาวชนที่ดีของชาติคือหนูไม่ไปเสพยาเสพติดตีรันฟันแทงหรือว่าแบบ ติดผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ก็มันพ่อแม่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรือเราเป็น Dek-D ของที่บ้านไหมช่วยเหลือพ่อบ้านไอ้ช่วยเหลือที่บ้านกวาดบ้านถูบ้านซักชุดนักเรียนของตนเองเอาน้ำยาบรีสลิควิดแต่ปาดตรงคอก่อนซักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราทำส่วนอื่นๆของเราให้เต็มที่หรือว่าแบบ เขาก็จะว่าอะไรเราไม่ได้อะเข้าใจไหมเพราะมันเป็นการบ่งบอกว่าการเป็นตุ๊ดไม่ได้แปลว่าเป็นคนไม่ดีไงถูกไหมอย่างตอนของพี่พี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็น Dek-D นะหรอกนะก็นี่ก็ยอมรับแต่พี่ก็ตอนพี่เป็นเด็กนักเรียนหรือพี่จะตุ๊ดแต๋วอย่างไรก็ตามแต่พี่ยังตั้งใจเรียนพี่ยังซักถุงเท้าของตนเองถึงมันจะไม่ได้ว่าสะอาดมากแบบเสื้อผ้าเก็บห้องเราไม่ไปซุกไปซนหรือไม่แบบไม่ใจแตกหนีเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อพิสูจน์กับคุณพ่อคุณแม่ว่าถึงเราจะเป็นตุ๊ดไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนไม่ดีไม่ได้ซึ่งเนี่ยพี่ไม่เคยต้องพูดกับคุณพ่อคุณแม่เลยว่าแบบว่าเป็นตุ๊ดนะเพราะถ้าถึงบอกไปเชื่อว่าพ่อก็จะบอกอยู่ดีว่าอ๋อรู้แล้ว
อ๋อ รู้แล้ว
ใช่ไหมใช้วิธีการกระทำแสดงว่าเราเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของโรงเรียนให้มันเป็นคำตอบแทน wording ต่างๆดีกว่านะลูกนะ